จบ คือเหมือนกับเราแยกกันคิดซ้ายขวา แล้วเราค่อยมาเจอกันตอนจบโดยการ intersect intersect คือเอาตัวที่ซ้ำ นี่ intersect เอาตัวที่ซ้ำ เดี๋ยวพี่แยกให้ดูนะครับซ้ายมือยังไง ซ้ายมือก็คือตรง x ลบ x ลบ1ตัวนี้ครับ น้อยกว่า 2x ลบ4ส่วนด้านขวามือก็จะเป็น 2x ลบ4ตัวนี้ครับน้อยกว่า x บวก1เนี่ยแยกซ้ายขวา ทางซ้ายมือครับย้าย 2x ไปทางซ้ายก็มีลบ x ลบ 2x ทางขวามีลบ4ย้าย1มาเป็นบวก1อันนี้ย้าย x มาก็จะเป็น 2x ลบ x เสร็จแล้วลบ4ย้ายมาก็เป็น4บวก1เนี่ยอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้ตรงลบ x ลบ 2x มันจะได้ลบ 3x ลบ4บวก1ได้ลบ3อันนี้ 2x ลบ x เหลือ x เดียว4บวก1ได้5จะเป็นอย่างนี้ ช็อตเด็ดคือตัวนี้ครับ รู้ว่าถ้าพี่เอาลบ3ไปหารลบ3เครื่องหมายตรงน้อยกว่าต้องกลับไหม ต้องกลับ ดีมากเลยครับที่น้องรู้ว่าอย่างเงี้ยต้องกลับเครื่องหมายด้วย ก็คือกลับเครื่องหมายจากเครื่องหมายน้อยกว่าเป็นมากกว่า ทางขวามีลบ3ครับก็หารด้วยลบ3ที่ย้ายมา ซึ่งลบ3หารลบ3จะเหลือ1เพราะฉะนั้นทางซ้ายเราจะได้ว่า x มากกว่า1นี่แหละเอาตัวนี้กับตัวนี้ intersect กัน ผิดกันมากเลยนะตอนที่เอาลบ3ไปหารแล้วน้องไม่ยอมกลับจากน้อยเป็นมาก โอเค โอ้ เตือนแล้วนะพี่ไม่ใช่ไม่เตือนพี่แม่งเตือนจนแม่งหาปากจะฉีกเป็นโจ๊กเกอร์อยู่แล้วเฮ้ยเอาลบ3ไขว้หารกับเครื่องหมายด้วยเฮ้ยเอาลบไขว้หารกับเครื่องหมายด้วยลืมตอนสอบประจำ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวนี้เป็น x มากกว่า1ไอเนี่ยคือ x น้อยกว่า5จับมา intersect intersect ทำไง intersect คือต้องเขียนเส้นจำนวนเอาทั้งหมดหรือเอาซ้ำถ้า intersect เอาที่ซ้ำมากกว่า1ไปทางขวาไปทางขวาคือทางนี้ น้อยกว่า5ไปทางซ้าย ไปทางซ้ายน้อยกว่านี้ น้องว่าตรงที่มัน intersect กันคือตรงไหนนั่นเอง
เปิดหนึ่งกับเปิด
ใช่เปิด1ถึงเปิด5เปิดตรงกลางนั่นเองจบ งั้นคำตอบข้อนี้นะครับต้องตอบเปิด1ถึงเปิด5ไม่ง่ายนะโจทย์อย่างเงี้ยพี่เตือนเลย น้องต้องกลับไปซ้อมเขียนจนคล่อง บอกเลยเลขคือการซ้อมเขียนซ้อมเขียนซ้อมทำซ้อมทำซ้อมจนจำได้ ลืมอีกแล้วว่าจำชื่อไหมน้องอะไรนะ
นัดค่ะชื่อหนูจะสับกับพี่อานะคะ
นัท ทัน
ก็คืออานอนหนูขึ้นมาแล้วทหารก็เปลี่ยนเป็นแบบ
เฮ้ยโคตรเท่ฮะ คือที่บ้านมี2 คน โอ้โหนี่ถ้าคนที่3พี่นึกชื่อไม่ถูกเลยเนี่ยโอ้โห พี่ทันใจดีไหมเนี่ย
ค่ะ
ใจดีไหม ใจดีเนาะ เขาดูอารมณ์ดีไหมที่บ้าน
เริ่มดีค่ะเราติดเล่นไปหน่อย
อะไรนะ
ติดเล่นกับติดเพื่อนไปหน่อย
นี่ โอเค
ตอนนี้ให้เข้ามาเที่ยวที่
อ๋อโอเคโอเคโอเค แต่นะก็ให้กำลังใจด้วยนะ แม่ ชอบอยากได้ feel แบบมีน้องสาวบ้างอะ <laughs> ของพี่มีแต่น้องชาย พี่น้องกัน3 คนผู้ชายไอ้ห่าตีกันไตห่า อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูข้อ11กันดีกว่า นะครับข้อ11ข้อเนี้ยพี่บอกเลยนะ ต้องเข้าสูตรไหนแน่ๆไม่ต้องคิดเยอะเลย
สูตร สอง
สูตร2ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรกว่า น้อยกว่าตัวนี้เป็นเครื่องหมาย
มากกว่าเท่า
ต้องเข้าสูตร3นี่เลยชัดเจนสูตรนี้สูตรเดียวเลย พี่อุ๋ยแต่มันมีเท่ากับอ่ะก็ใส่เท่ากับเท่ากับแค่นั้นเอง ทีนี้ถ้าน้องจะเข้าสู่3เนี่ยน้องต้องถอด f เป็น x มากกว่า a ก็คือถอดมาเป็น x ลบ3แล้วก็ x มากกว่าเท่ากับ x บวก5ส่วนด้วย x บวก2อย่างนี้ก่อนอันแรกทันไหม เสร็จแล้วสูตร3มันเซ็งตรงที่มันต้องตามด้วย u อะไรน้อง union เสร็จแล้วก็ถอดมา f ก็คือเป็น x ลบ3ส่วนด้วย x กับเครื่องหมายเป็นน้อยกว่าซึ่งน้องต้องใส่เท่ากับไปด้วย แต่มันต้องติดลบ a พี่อยากรู้มากเลยคำว่าติดลบตรงนี้แปลว่าพี่ต้องเอาลบคูณบนหรือว่าคูณทั้งบนคูณทั้งล่างเพราะเด็กชอบเข้าใจผิดกันเยอะ
ทำบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวครับ จำไว้เลยครับต้องคูณแค่บนอย่างเดียวเพราะอะไรพี่เล่าให้ฟัง ถ้าน้องเอาลบ คูณทั้งบนกับล่าง มันจะกลายเป็นอย่างนี้ ทันปะ ซึ่งอย่างเงี้ยน้องรู้ว่าลบจะลบเป็นอะไร บวกอันเนี้ยมันจะได้2ส่วน3ซึ่งมันจะคนละอันกับอันเนี้ยลบเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นการคูณลบจะต้องคูณแค่บนกับล่างอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เขานิยมข้างอะไรมากกว่า ข้างบนมันเลยเป็นลบ2ส่วน3อย่างเงี้ยถูกออกปะ อันนี้โน้ตไว้นะ อันนี้ถ่ายอันนี้ไว้ก่อนข้อ10ข้อ10ไม่ยากนะครับข้อ10ไม่ยากเดี๋ยวเรามาดูข้อ11กัน จะปิดคอร์สแล้วถามตรงพี่พูดตรงๆเลยนะไม่เขินเลยนะ พี่ยังไม่มั่นใจเวลาพี่เรียกชื่อ เราเลย เพราะในสมองพี่ก่อนเรียกเนี่ยมันจะตึ๊กตึ๊กคือมันจะสลับกันได้เข้าใจปะเพียงพอพอเพียงอะไรเงี้ยคือมันจะแบบมันมีทริคในการจำไหมอ่ะ
หลูเพียวอีกคนหนึ่งพอ
อ้าวหนักกว่าเดิมอีก อันนี้เพียว แม่งกู
คือขอเรียนวันอาทิตย์
มันหนักกว่าเมื่อกี้อีกเมื่อกี้กำลังจะเฮ้ยมันจะเพียงพอเลยเพียงคนละคนเลยทีนี้ หนักพี่อุ๋ยคะหนูเกลียดพี่เลยพี่ขอโทษ โห มีคนเคยทักไหมเนี่ยหน้าคล้ายกัน มันต้องใช่อยู่แล้วขนาดพี่ยังสับสน โอ้โห สุดยอดจริง อ่ะพี่ขอโทษแล้วกันพี่จำได้ละเพียว วันหลังต้องมีป้ายชื่อพี่แป๊บพี่จะทำป้ายแล้วมาคล้องอ่ะคนนี้นะนี่นะโอเคจำไม่ไปสับกันพี่สมองไม่ค่อยดีในการจำหน้าคน น้องเคยเหมือนกันนะทักน้องผิดอะ ที่ห้างเนี่ยเห็นเดินมาเอ้าไอ้ชัด เฮ้ยเป็นไงบ้าง ใครครับ <laughs> เอ้าชัด ไม่ได้ชื่อชัด โทษนะครับโทษ เหี้ยโคตรอายเลยตัด ดีไม่ตบหัวมันนี่ฮะโดนมันต่อยหน้าแน่เลยเนี่ย สองอันแยกกันนี้นะจะบอกว่าข้อ11เนี่ยต้องเข้าสู่ที่3สูตรที่3เพราะว่าที่มันมีเครื่องหมายมากกว่า พี่เลยต้องเข้าเครื่องหมายมากกว่าซึ่งมากกว่าคือน้องถอดแอปเป็นตัวนี้เลยก็คือตัวนี้ถอดแอปเป็นตัวนี้เลยเสร็จแล้วตัวนี้ลอกมาเหมือนเดิมแล้วก็ตามด้วย union อันนี้ union เสร็จแล้วสูตรที่3เนี่ยต้องกลับเครื่องหมายเป็นน้อยกว่าอันนี้กลับเป็นน้อยกว่าและคูณ a ด้วยลบ จำไว้ว่าถ้ามีเศษกับส่วนการคูณลบคูณเฉพาะข้างอะไรอย่างเดียว ข้างบนอย่าคูณบนกับล่างเพราะมันจะไม่มีผลเข้าใจไหมชัดเจนเนี่ย พี่พูดตลอดเลยเชื่อไหมวันสอบจริงก็ต้องมีน้องม.4 ทำไม คูณทั้งบนทั้งล่างโอ้ตายแล้วฉันสงสารนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรตอนนี้รู้แล้วนะ ทีนี้พอได้นี้เสร็จก็แยกกันคิดแล้วก็ยูเนียนกันอ่ะเริ่มซ้ายมือก่อน คูณไขว้ได้ไหมคอรนอ ไม่ได้ต้องย้ายทั้งก้อนไปทำไม ลบแล้วก็คิดคอรนอรวมทีเดียว เพราะฉะนั้นครับเราย้ายมาลบกันเลยดีกว่า ซ้ายมือมี x ลบ3ส่วน x ก็ลบด้วย x บวก5ส่วนด้วย x บวก2มากกว่าเท่ากับ0นี่ลอกมาเลย เสร็จแล้วคอรนอมันจะมี2ตัวนี้ก็เอา x บวก2คูณไขว้ข้างบนก็จะเป็น x ลบ3คูณด้วย x บวก2อันนี้เอา x คูณขึ้นมาก็จะเป็น x บวก5คูณด้วย x และรวมทั้งหมดด้วย x กับ x บวก2มากกว่าเท่ากับ0นี่ เสร็จแล้วตัวนี้กระจายเข้าไปครับ ก็จะเป็น x กำลัง2ใกล้ได้ลบ 3x ไกลก็ได้ 2x เสร็จแล้วข้างหลังเจอข้างหลังก็ได้ลบ6 ตัวนี้เอา x กระจายเข้าไปเป็น x กำลังสองเจอลบข้างหน้าก็เป็นลบ x กำลังสอง x ไปคูณ5ได้ x เจอลบข้างหน้าเป็นลบ 5x แล้วก็ส่วนข้างล่างด้วย x กับ x บวก2คือข้อนี้เป็นข้อสังหารของอาจารย์เลยบอกเลย คือ แกจะชอบออกอะไรที่มันแบบ เด็กทำไม่ทันน่ะ บางทีก็เคยสงสัยนะเพื่ออะไรวะออกอย่างเงี้ย คือถามว่าถ้ามันแบบ การบ้านให้เด็กฝึกทำอ่ะพี่ว่าดีเพราะคนไหนที่เขาขยันเขาชอบเขาจะได้แบบเจอโจทย์แปลกๆเขาจะได้ฝึกได้ แต่คนส่วนใหญ่มันไม่ได้ชอบเลขทุกคนนะเว้ย ใช้คำว่าคนส่วนใหญ่เลยนะ พี่รู้เลยขนาดพี่เป็นคนชอบเลขพี่ยังรู้เลยว่ามันไม่ใช่ทุกคนจะชอบและส่วนใหญ่เขาไม่ชอบกันด้วยเราก็ต้องเห็นใจ อ่ะทีนี้พอได้ตัวนี้เสร็จน้องว่าข้างบนใครเจ้ากัน พี่ก็ว่า x กำลังสองกับเจ้ากัน เสร็จแล้วก็จะมีตัวลบ 3x 2x ลบ 5x เอา 3x ลบ 2x บวก 2x ก่อนก็เหลือเป็นลบ x ลบ x ลบ 5x เป็นลบ 6x ก็จะเป็นลบ 6x แล้วก็ลบ 6ก็จะกลายเป็นลบ 6x เดี๋ยวกันนะทำตรงนี้ต่อเลยก็ได้ ลบ 6x ลบ 6ส่วนข้างล่างด้วย x กับ x บวก2มากกว่าเท่ากับ0ค่อยๆเขียนทีละนิด ซึ่งตอนนี้แปลว่าเราจะได้ทางขวาเป็นเลข0เรียบร้อยแล้ว แล้วมี x ทั้งหมด3ชุดบน ล่างแล้วก็อีกอันหนึ่ง เอาตัวที่ง่ายก่อน อย่าง x เฉยๆอะเวลาเขียนเส้นจำนวนมองเป็นเลขอะไรถ้า x เฉยๆ0ถ้า x บวก2ลบ2แต่ถ้าอยากรู้ข้างบนเป็นเลขอะไรจับเท่ากับ0ข้างบนมันคือลบ 6x ลบ6เดี๋ยวลองจับเท่ากับ0ดู ย้ายลบ6ไปก็จะได้6ย้ายลบ6ไปหารก็จะได้ลบ1แสดงว่าข้างบนลบ1จริงไหม ซึ่งถ้าเราเรียงลบ1เรียงลบ2เรียง0เนี่ยลบ2จะน้อยสุดลบ1จะลองมา0จะอยู่นี่ แล้วที่สำคัญน้องระวังด้วยนะหน้า x ติดอะไรด้วย ติดลบเพราะฉะนั้นเวลาเริ่มเครื่องหมายต้องเริ่มด้วยอะไรก่อน ลบบวกลบบวกสลับกัน โจทย์ต้องการมากกว่าเท่ากับ0ครับมีเท่ากับแปลว่าปิดแต่ว่าข้างล่างตรงลบ2ต้องเปิดตรง0ต้องเปิดแต่ว่าตัวข้างบนปิดได้ที่ลบ1มากกว่า0ช่วงบวกครับจะเป็นตรงนี้ เนี่ยคือคำตอบของกรณีแรก กรณีแรกคือกรณีแค่นี้ น้องลองดูดิ เด็กแม่งต้องแบบโอ้โหกูกว่ากูจะเสร็จแค่นี้ เอาตรงๆข้อนี้ไม่ควรเป็นข้อสอบปลายภาคเข้าใจปะ แต่อาจจะเป็นการบ้านก็ได้อาจจะเก็บคะแนนให้คะแนนเยอะโอเคได้ให้นักเรียนไปทำมาใครทำได้ครูให้คะแนนนะ เพราะมันเสียเวลามันนานมาก นี่แค่ครึ่งเดียวนะจริงไหม ยังเหลืออีกอะไร อีกครึ่งซึ่งเดี๋ยวต้องหามาแล้วอยู่ด้วยกัน อ่ะมาเดี๋ยวมาดูอีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งถามน้องดีกว่าต้องย้ายยังไง ต้องย้ายยังไงอีกครึ่งหนึ่ง ก็ต้องย้ายไปลบใช่ไหม แล้วก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตรงนี้ขออนุญาตเอาไปทำทางซ้ายนะครับตรงดอกจัน ย้ายไปลบ ทางซ้ายมี x ลบ3ส่วน x อยู่ แล้วก็ย้ายทั้งก้อนมาลบ เป็นลบ x ลบ5ส่วนด้วย x บวก2แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ0นี่เขียนไป น้องบอกพี่อุ๋ยคะนี่พี่ตั้งใจเว้นที่ให้หนูไม่พอใช่ไหมคะ พี่ขอโทษครับพี่นึกว่ามันจะพอตอนแรก เสร็จแล้วเราก็ทำการคูณไขว้ เอาเนี้ยไปคูณอันนี้ก็จะเป็น x ลบ3กับ x บวก2ตัวนี้คูณไขว้ขึ้นมา x ไขว้มาก็จะเป็นลบวงเล็บลบ x ลบ5แล้วก็ x ส่วนข้างล่างด้วย x กับ x บวก2น้อยกว่าเท่ากับ0เขียนไปเรียบร้อย เอานะ ชีวิตบางทีมันก็ ต้องเจอเรื่องที่มันไม่คาดฝัน <laughs> น้องบอกกูเจอทุกวัน มีเด็กบอกพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยอาทิตย์หน้า จะสอบปลายภาคมีโอกาสฝนตกน้ำท่วมไหมจะได้มึงไปสอบไอ้เหี้ยมันนี่วางแผนขนาดนี้เลยเนี่ย เฮ้ยแต่ถ้าถามพี่นะ ถ้ามันตกอย่างวันนั้นเนี่ยแล้วแม่งตกติดต่อกันเนี่ยไอ้เหี้ยโรงเรียนแม่งท่วมอ่ะพี่ว่าสอบก็สอบไม่ได้ แล้วถ้าให้พี่เดา พี่ว่าไม่มีทางสอบออนไลน์ แต่มันจะแค่เลื่อนไปทำไม